ครับสวัสดีนะครับอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับ ผ่านในเขตพื้นที่อบตสมอแขจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่ครับผ่านร้านครัวมาลี อาหารพื้นบ้านปลาแม่น้ำผัดไทยข้าวผัด ไข่ข้นนะครับ อ่าอาหารหลากหลายนะครับ อร่อยด้วยนะครับ ลองสัมผัสแล้วครับ ลองทานแล้วนะครับ ถือว่าอร่อยมากนะครับนี่ครับ ครับส่วนบรรยากาศภายในร้านนะครับ แล้วก็สถานที่จอดรถโอ้กว้างขวางครับ ถือว่าโอเคมาก นะครับ ครับเลย อ่าจะมาจากวังทองครับ เลยแยกไฟแดง ซี พี นะครับ เลยมาประมาณ ร้อยเมตรนะครับ สามารถเลี้ยวซ้ายเข้ามาจอดได้เลยครับครัวมาลีนะครับสถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ห้องน้ำสะดวกสะอาดนะครับ นี่ครับด้านในนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีร้านกาแฟด้วย นะครับ อ่ามีกาแฟด้วยนะครับ กาแฟกาแฟสดก็มีนะครับ นี่ครับโต๊ะนะครับ แล้วที่นี่มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ การเสิร์ฟของเขาเนี่ยนะครับ จะใส่รถไฟ มาด้วยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีรถไฟเล็กมานะครับ นี่ เสิร์ฟของนะครับ แล้วก็ สามารถรับได้นะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับ อ่า ไปแล้วฮะ เสิร์ฟเสร็จกลับนะครับรถไฟไทยรฟท นะครับ นี่ครับสะอาดสะอ้านนะครับ พื้นที่นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ ที่พาบุตรหลานมานะครับ มีที่ สนามเด็กเล่นให้เด็กด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ส่วน อร่อยบอกต่อนะครับ แกงคั่วหอยขม ผัดฉ่าปลากระพง ผัดผงกะหรี่ข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายหลายอย่างนะครับ ลองมา แวะดูนะครับ ครัวมารี นะครับ นี่ครับ สะอาดนะครับ สะอาดมากนะครับ อ่าอันนี้ส่วนท่านนี้นะครับ จะเป็นเจ้าของร้านนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อมาลีค่ะ
อ๋อ เปิดนานหรือยังครับที่นี่
เอ่อเปิดได้ถึงสองปีแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ตอบรับลูกค้า
ก็ ได้เรื่อยๆค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วอาหารเราอร่อยเนี่ย เนาะสถานที่จอดรถก็กว้างขวาง
ค่ะสถานที่สถานที่จอดรถกว้างขวางค่ะ
อืม พาบุตรหลานครอบครัวมาได้เนาะ มีสนามเด็กเล่นด้วย ห้องน้ำสะอาด
ที่นั่งเรารองรับเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อครับอ๋ออ้าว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 เออเนาะมีสระบัวด้วยข้างๆนะครับ
ค่ะมีสระบัวสถานที่บรรยากาศดีค่ะที่จอด
มีอะไรขึ้นชื่อมั่งแนะนำ
ก็จะเป็นพวกเอ่อแกงคั่วหอยขมค่ะแกงส้มชะอมกุ้งค่ะห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนของเราเด็ดมากค่ะ
อ๋อพัชชาล่ะ
ค่ะ ผัดฉ่าผัดฉ่าก็พวกปลาแม่น้ำค่ะปลากดปลาขาวค่ะปลาเนื้ออ่อนค่ะอร่อยมากค่ะ
อืมอร่อยไหม อืมส้มตำ
ส้มตำ
อาหารอีสานมีอะไรบ้าง
อร่อย ค่ะอาหารอีสานก็พวกต้มแซ่บคอหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม อืม แล้วมีอะไรอีก
ค่ะ พวกเอ่อลาบลาบเราของเราก็มีทั้งลาบเหนือและลาบอีสานนะคะ
อ่ะ อ๋อครับลาบหมูลาบอีสาน
ค่ะ
ลาบไทยลาบฝรั่งไม่มีเนาะ
อ่า ไม่มีค่ะมีลาบ
โอเค <laughs> โอเคนะครับอ่าฝากฝากฝากลูกค้าที่จะเข้ามา
อ๋อ
บอกว่าอยู่ตรงไหนครับ จุดไหนครับ
ค่ะของร้านของเรานี่จะอยู่สามแยกซีพีนะคะ
ครับ
เอ่อตรงเขาเรียกอะไรแยกแยกไฟแดงอะค่ะเอ่ออยู่ฝั่งขาเข้าเมืองค่ะจะติดกับปั๊มน้ำมันปตทนะคะค่ะ
ครับ อ๋อครับ เป็นอ่าศูนย์โอท็อปเก่าของอบตสมแข
ค่ะเป็นศูนย์โอท็อปเก่าใช่ค่ะเป็นของอบตสมอแขค่ะ
อ๋อครับ โอ้สบายฝนตกก็ไม่ต้องกลัวเนาะ
ค่ะไม่ต้องกลัวฝนค่ะ
ครับสถานที่จอดรถก็เยอะ
ค่ะที่จอดรถสะดวกสบาย
สนามเด็กเล่นก็มีแถมการเสิร์ฟต้องใช้รถฟอทอด้วย
ค่ะ
รถไฟไทย
ค่ะ เราเรามีรถไฟไทยบริการเสิร์ฟอาหารค่ะ
นี่ นี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะเรียนเชิญค่ะ
ก็ยังไงก็ ครับเรียนเชิญนะครับ ใครอยากมานะครับอ่ะเดี๋ยวจะไปชมบริการอ่าบริบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้จะเป็นครัวนะครับนี่ครับ
ค่ะ
อันนี้ตำกันสดๆให้เห็นนะครับ ควงสากหน่อยทีครับ <laughs> ไม่ครัวไม่ครัว
และเมนูใหม่เลยด้วยตำแตงปลาร้าใส่กุ้ง
อ่ะมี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 เมนูใหม่อะไรนะคะ ได้ยินแวบๆอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยเมนูใหม่อะไร
อ่าตำแตงจ้าบอก
ทำอะไรคะแม่ครัวขา
ตำแตง โอ้เมนูใหม่
นี่หันมองกล้องหน่อยเร็ว
ค่ะแม่แม่ครัวทักทายทักทายกล้องหน่อยค่ะเมนูอะไรคะเด็ดๆของเราถนัดอะไรบ้างคะแนะนำลูกค้าหน่อยนะคะ
แม่ครัวใหม่คืออะไรคะ แม่ครัวอายค่ะ
ไม่กลัวอายอยู
อย่าอายดิค่รับ คนจะได้ลูกค้าจะได้เยอะๆนะครับ น่าจะเป็นตำถั่วนะครับ
ตำแตงค่ะ
<laughs> อ่าตำแตงเห็นไหม
ตำแตงกุ้งสดค่ะ
นี่ตำแตงกุ้งสดนะครับ มาอย่าลืมนะครับ สั่งได้เลยครับแม่ครัวพร้อม ควงควงสากตำให้ทานนะครับ นี่ครับ ร้านนี้นะครับได้
แม่ครัวทักทายหน่อยแม่ครัว
อ่า
ครัวทักทายหน่อย
นี่ครับ อาหารพื้นบ้าน จ้าครับผมอ่า อันนี้เป็นสระบัวนะครับด้านข้างนะครับ นะครับ นี่เป็นสระบัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มปตทเลยครับครัวมาลี นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับซึ่งสามารถเรามา ถ่ายรูปได้นะครับ มาสวยนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับ